แล้วก็ก้อนหินนะครับเพื่อที่จะมาสร้างเป็นบ้านของตัวเองเพื่อที่จะมา
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม
เก็บไข่อะไรประมาณนี้
One Piece Tycoon
ต่อสู้นะครับแล้วก็ปกป้องไข่ของเรา
ในคนที่หลงใหลใน One Piece มากๆ ใครอยากเป็น คาคาคุเนะ
โอ้ยตีมเจนก่อนที่จะเล่นเกมกันต้องขอชมปกของเกม
คิซารุ หรือ พลเรือโทกราฟก็มาเล่นเกมนี้ได้เลยผลระเบิดก็มีนะเว้ย
ก่อนนะครับ ชิเกนเกม โอ้
เอ่ ม
my god ศิลปะ
เมื่อกี้เสียงทีวีอ่ะ เออ ขอโทษมาช่วยพี่เด็ก ดูสิ มีพลเรือเอกด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราดูวันที่กันถือ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรากดเลยมีผลไดมอนด์ด้วย One Piece Tycoon ผม I love Tycoon ซึ่ง Tycoon หมายถึงการสร้าง <gasps> ภาพกราฟิกแบบสมจริงแบบ One Piece ไม่ถึงไม่เหมือนในหน้าปกเลย อู้สมบัติ โอ้นั่นมันก้อนขี้นี่นะ เราตามก้อนขี้ไป และแท่งเขียวๆนี่คืออะไรอะน้ำน้ำอมฤตเหรอ นั่นมันเกม Cash Royale What is that? ซึ่งเงินเกมนี้ผ้าโห มันเยอะเป็นบ้า ใช่ เฮ้ย นี่มันมีฮอกเนี่ย What's up มีฮอก ลงเรือ คืออะไรว่าลงเรือ เฮ้ย โตกราบ Oh my god, this is a boat. Let's do it. เราจะไป อุ้ยไม่เรือไม่เหมือน Blox Fruits เลย ไม่ชอบดีฟโอ้โอ้ ก็คนมันลอยอยู่แล้วอะครับ ผมชอบดีอุ้ยเนื้อสิหอนกลับ ซึ่งเกมนี้เรานั้นไม่มีผลปีศาจเลย และแถมกันเล่นยากอีกด้วยแม่งคือฉันจะไปก่อนนั้นโอเค ไม่ตาย เพื่อฉันกำลังจะไป อัปเกรดหน้าเหรอ ฉันเกลียด เออขอใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเค ผมฆ่าตัวตายได้นี่หว่า ผมลืมไป โอเค มาถึงแล้ว ไม่ฟาร์มยาก เกมนี้ฟาร์มยากเย็นเล่นเลย ใช่แล้วฟาร์มยากมากๆ ใช่ไหมช็อต ทองแดง กดแล้วทองแดง วัด ทองแดง ฉันซื้อแล้ว ฉันซื้อแล้วโว้ เงินฉันลดทำได้ไง ทุกคนเงินฉันลด มันเป็นเกมอะไรวะ เงินลดได้ด้วย เกมเชี่ยอุ้ยผมขอโทษ ผมนึกว่าจะไม่พูดคำหยาบเลย ผมขอโทษนะ ผมต้องออกเกมนี้ซะแล้ว เพราะเกมนี้มันโคตรห่วย เอ่อ ซึ่งก็มีเกมหลายเกมเลยนะเราจะได้นะ เอ่อ One Piece แบบนี้มันน่าเบื่อกันไปงั้นเอายกตัวอย่างสามแมปแล้วกันแมปที่สนุกที่สุดแมปนี้ไม่เกี่ยวนะ สองอันดับก็พอแมปนี้คงไม่ไหวเพราะเกมนี้มันรู้สึกกระจอกกันไปแล้วมันก็เล่นยากมากๆและดู ดูมันทำ ผมกดแม่งซื้อแล้ว ดูเงินติดลบ ซึ่ง กระจอกมากๆเลย เกมนี้กราฟิก ไม่นะโคตรจะกระจอก และกราฟิก เงินติดลบโคตรปัญญาอ่อน และกราฟิกของนี่เขาโคตรเท่แต่การยืนของนี่เขาโคตรกระจอกและการยืน และไอ้คนนี้มันถือเรือได้ด้วยเหรอฮะดูโคตรกระจอกใช่แล้วเกมนี้ไม่มีกราฟิกที่ดีเลยจักติด โอเคผมก็ขอบอกเขาเลยว่า ไปสร้างใหม่นะมึงโอเคอุ้ยเมื่อกี้ผมพูดหยาบทำไมอ่ะนี่ใส่ไม่ดีเลยโอเคเดี๋ยวเรา อืมผมยังฝึกพูดคำหยาบไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปเล่นเกมต่อไปกันเลยเออโอ้เย็นดันเกิน ผมไปเซียน guys oh my god เราจะมาต่อยไอตัวนี้เล่นกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะด้านล่างอุ้ยได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ นี่มาสิครับ มาสิครับ นี่ไอตอนนั้นผมจำได้ว่าหนวดดำนะ ตอนนั้น Rainbow Piece ตอนแรกมันมันยังไม่เป็นแบบนี้ไง เพราะว่าตอนนั้นมันปิดอยู่อะนะเออ Rainbow Piece ภาคแรกมันปิดอยู่ผมก็เลยเข้าไปเล่นนะ พวกนี้กระจอกมาก ไม่มีตัวที่เทพกว่านี้แล้วเหรอตีแค่สองนี่ก็ตายแล้ว มันเกินปุยมุ้ย กดรันไม่ได้แล้ว อุ้ย ดู ก็ไม่ได้ ไหนดูก่อนว่าผลกี่บาทโอ้ ย ยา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 กี่บาทนะ สอนแสนเลยเหรอ เรนโบว์ เอ้าเลเวลเพิ่มเร็วมากๆแล้วกด แมปเออผมจำได้ว่ากดแมป เอ้ยกดสิวะ เออแล้วก็กด star ผมจะอัพ punch ก่อน what อ๋อแป๊บนึง อืมมันกดอันไหนนะเอออันนี้ อ่าได้ละโอ้แล้วไปกดเพิ่มซอสทำไมเราไม่ได้ใช้ส่วน ส่วนอยู่แล้วกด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  กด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 ผมรู้สึกหมัดสำคัญมากกว่านะว่าไงผมก็ไม่ได้ใช้เลือดอยู่แล้ว เฮ้ยไอ้กระโปรงคนนี้มันอะไรอ่ะ อืม not ผมไม่รู้นะว่าผลอะไรเทพที่สุดแต่ผมรู้ว่านั่นน่าจะเป็นผลมังกรแต่ผลมังกรเกมนี้โคตรกระจอก เอาเอาเอาโอ้ใครใช้ผลอะไรวะเนี่ย โอ้ตายเป็นระเบียบเลย สนุกมากๆเลยเกมเนี่ย ว้าว อ้าว สมุกตายแล้วมั้ง แฟตซูสปิน ตัวอะไรวะ เออไอตัวนี้เราจะมาตีตัวนี้กัน โอ้โห สุดเกินปุยมุ้ย งั้นมาฆ่าวาคิกัน โห ดูสิทุกคน <laughs> มัด ดูเลเวลสิผมรู้ๆเลยบอกเลย ไอ คิว สามร้อย บาร์กี้มันปัญญาอ่อน มา เฮ้ย คนเลยวะ กิน ว้าวผลโมจิได้ ว้าว อ่าว้าวมันอลังการมากๆและเสียงที่แม่งโคตรรำคาญว้าวว้าว ที่นี่มันผลอะไรอ่ะผมจำไม่ได้งั้นผมทิ้งไว้ก่อน งั้นเราไปสุ่มต่อเลย การสุ่มผลแบบซูมเลทู เฮ้ยคัมมอน ผลอะไรวะ ผลดอกไม้ ผลอะไรไม่รู้ ผลดอกไม้อ่ะ เฮ้ยผลเชี่ยอะไรวะผมไม่เห็นเนี่ยเออโอ้ขอโทษนะครับผมพูดคำหยาบแล้ว คือคนมันเครียดกันนะครับแล้วก็ เฮ้ยผลอะไรวะ ดำอ๋อ นี่ผมเป็นน่านใหม่แล้ว ดูฟี่แบบขั้นเทพผมจำร่างนี้ไม่ได้ นี่อือหือบลาอือหือ เกมนี้เข้ามานานแล้วโอเค เกมต่อไปเลย กู ไปไปเกมต่อไปวิยาคูนาเลตูดผมขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเล่น One Piece อันไหนแล้ว ดูตัวผมสิดูตูดผมตูดผมสีแดงครับโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำแบบนี้เพราะมัน ไม่มีอะไรเลยนะครับ One Piece มันเกมก็ต้องเติมมันเกมก็ไม่ต้องเติมอะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วย